อันนี้เป็นการใส่ระบายเอวด้วยผ้าตาข่ายนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นตรงนี้เป็นตะเข็บข้าง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราใช้ผ้าตาข่าย ระบาย ทีนี้วิธีการทำผ้าตาข่ายนะคะ ตัดตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องเฉลียงนะคะ ตัดตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ความกว้างตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วไปรีดสันทบนะคะ ทีนี้ เรานำกระดาษเนี่ยค่ะ มาขีด2เส้น เส้นริม แล้วก็เส้นความกว้างนะคะ เราต้องการกว้างเท่าไหร่ เราก็ขีดลงไปนะคะ ตรงนี้คือความกว้างนะคะ ทีนี้ ผ้าตะข่ายที่เราสันทบแล้วเนี่ยค่ะ ต้องไปรีดสันทบก่อนนะคะ เราก็นำมาวาง ริมขอบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราช็อกลงไปที่ผ้าเนี่ย จะขีดไม่ติดนะคะ เราจะใช้กระดาษเป็นตัวแบบ เราก็กัดเข็มหมุดตรงขอบนี้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะเดินกระตุกรูด โดยที่ให้ได้ความกว้างตามที่เราต้องการนะคะ วางเรียบๆเลยค่ะ อย่าไปดึงเขานะ วางธรรมดาวางเรียบๆนะคะ ให้ขอบตรงเนี้ยชนกับเส้นแรกที่เราขีดนะคะ แล้วทีนี้เราก็เดินเย็บค่ะ เดินกระตุกรูด เส้นนี้ นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเดินฝีเข็มห่างเลยค่ะ เดินเสร็จแล้วเราก็ฉีกกระดาษทิ้งได้นะคะ ทีนี้เวลาเดินกับผ้าตะข่ายนะคะ บางทีเขาก็จะไถนะคะ ถ้าเขาจะไถเราก็จะต้องมี ตัวช่วย บางคนก็จะใช้กระดาษแต่พี่หงจะใช้ไม้โปเนี่ยค่ะ วางทาบนะคะ เวลาเย็บเนี่ยเขาจะกด คือตัวไม้โปเนี่ยเขาบางนะคะ วางทาบลงไปแล้วเขาก็เดินตัวตะข่ายเนี่ยก็จะไม่ไถไปไถมานะคะ แต่ถ้าเราเดิน เปื่อยๆเปื่อยๆด้วยตีนผีธรรมดาเนี่ย เขาจะไถนะคะ พอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยพอยาวหน่อยเนี่ยเขาจะไถแล้วจะทำให้ย่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธี เดิน กระตุกรูดบนผ้าตะข่ายเนื้อนิ่มนะคะ